เอยโยสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม RoninJunpei เอง วันนี้ก็กลับมากับเกม RoV นะครับ ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรละ <laughs> ตอนนี้ผมก็กดกลับมากับเพื่อนนะครับผม แล้วก็เล่นไปในส่วนของ roam และวันนี้ผมก็จะมาเล่นในส่วนของ Omega นั่นเอง Omega ใน rank เนี่ยบอกได้เลยว่าโคตรเกรียนเกรียนสดๆเลย จริงๆตอนแรกก็กะจะเล่นมาหลอดเหมือนเดิมมาแล้วนะ แต่ก็ อีกคนหนึ่งเขาหยิบไปซะก่อน <laughs> ก็ในเกมจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย เริ่มเกมมา roam สไตล์ผมก็ต้องออกรองเท้าก่อน เพื่อจะรีบไปชิงพื้นที่นะครับ พอใกล้ถึงก็สับของรองเท้า เปลี่ยนเป็นของ roam นะครับผม จากนั้นก็เดินมาเช็คพุ่มและรอดู buff เกิดนะครับ ถ้า buff เกิดแล้วเขาตี buff ฟ้าเนี่ย แสดงว่าฝั่งตรงข้ามเขาก็จบบนนะครับอย่างตอนนี้เขาตี buff ฟ้าก็แสดงว่าจบบน แล้วก็แจ้งข้อมูลไปครับ แต่ก็ต้องคอยสังเกตอีกทีหนึ่งนะครับว่าคนที่ไปตี buff ฟ้าเนี่ย ใช่ป่าฝั่งตรงข้ามจริงๆหรือเปล่า แล้ว mage เราเป็นอะไร มาตี creep ก่อนเพื่อนอย่าเพิ่งยืนนิ่ง โอเค แล้วผมก็จะ ตีในส่วนของ น้องปูเรานะฮะ เพื่อที่จะรีบเร่งเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า mage ไม่ได้มาตีด้วยเพราะฉะนั้นผมก็เก็บคนเดียวแบบ friend friend แท็กเลนกลางเสร็จก็มาแท็กป่าต่อ จะได้เร่งเวลแล้วก็รีบเร่งเงินนะครับผม อันนี้ก็ผมก็จะทำแบบนี้ ในทุกๆเกมเลยนะครับ จะได้แบบว่าทำให้แบบเรามีตังค์ไปลงราคาตอนนี้เหมือนเลนล่างกำลังจะเดือดแล้วครับผม Hello เดินล้ำหน้าเกินไปแล้วนะเราอะปิดไปเลยละกัน stun ไปคนละที โอเคชาลอตเข้าต่องี้ stun ป้อมเก็บ first blood ไปได้ โอเค ออกมาก่อนพักก่อนครับผมโหแต่เลือดไฮยาเตะนี่แบบ น่าเอาจริงๆ แต่ <laughs> เลือดเราก็ไม่ไหว ตอนนี้ก็เช็คไปก่อนนะครับว่าจะดูเหมือนไฮยาเตะเขาไม่อยู่ งั้นเราก็ เอาป้อมล่างไปครับผมชิวๆคิกซี่เดินมา เอา ตอนนี้ชาลอตกับลอเรียวก็เอาอยู่นะครับ แต่เราก็ไม่เป็นไรไม่สนใจครับ เอาตีป้อมไปเลย โอ้โห นี่ถ้าเพื่อนผมเปลี่ยนเป็นแวนเนี่ย น่าจะแตกแล้วนะครับ แต่ดูเหมือนตรงนั้นจะไม่รอดแล้ว เอาเวเลสหวัดดีอย่าเพิ่งมายุ่งกันนะ เอาเฮ้ยเดี๋ยวโอเคขอเก็บเลือดก่อนแป๊บนึงเวเลสรอแป๊บนึง เอ้ยไม่อย่ายุ่งกับเพื่อนเราอย่ายุ่งกับเพื่อนเราอย่ายุ่งกับเพื่อนเรา มี ulti พอดีอย่างนี้ ulti ใส่เลยโอ้โหแต่เด็กสองไม่น่ารอดมานี่อย่างน้อยขอหน่อย ไม่น่าหิวเลย แต่ก็ไม่น่ารอดอยู่ดีนะครับ เพราะว่า ฮายาเตะคู่ในปิดซะขนาดนั้นก็ไม่น่ารอด เกิดใหม่ก็กลับมาอยู่เลนกับ carry เกมนี้รู้สึกเหมือนผมจะไม่ค่อยเดินเกมอะไรมากมายนะเพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วเหมือนคิกซิกเนี่ยเขาจะ อยู่กับ carry มากกว่าผมก็เลยก็ มาอยู่ช่วยกัน carry ก่อนนะครับแต่ตอนนี้เหมือนเลนกลางกำลังจะมีเรื่องนะครับผม ตอนนี้ก็เดินกับ carry และเหมือนเลนล่างมีคิกซิก แล้วก็เหมือนไฮยาเตะก็น่าจะอยู่ด้วยเรารีบกลับไปกันล่างก่อนดีกว่าก่อนที่ล่างจะแตก เช็คภูมิก่อนครับผมว่ามีใครอยู่ตรงนี้ไหมเดี๋ยวเพื่อนจะตายซะก่อน เดี๋ยวกบมาจากไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวมันจะเอ๋ใส่ และช็อตนี้เนี่ยก็เป็นช็อตที่เริ่ม fight กันแล้วผม carry ผมก็โดนเปิดไปก่อน แล้วผมพยายามที่จะเอาคิกซี่แต่คิกซี่เขา flick นะครับผม แต่ไฮยาเตะกับคิกซิกเนี่ยเขาไล่สุดแต่ก็แลกมาได้นะครับผมตอนนี้ก็ เหลือผมกับ mage แล้วก็คิกซิกนะครับผมแต่ แน่นอนว่า roam ระดับผมเนี่ยตัวที่เล่นอย่าง Omega เนี่ย
ใครจะไปกลัวกันเล่า
ไม่ยอมไม่หนีไม่ได้หรอกนะ รอแป๊บนึงเดี๋ยวรอ skill ก่อนรอ skill แป๊บนึงมาแล้วจะเก็บคิกซี่ก่อนเลยต่อไปก็เป็นตาแก มันนี่เลยไอ้กบมันแน่ไปไหน เฮ้ย เอาไปกิน โอ้โห อย่างน้อยในการตายครั้งนี้ก็ คุ้มค่า แม่ทุกครั้งที่ผมเล่น Omega เนี่ยก็ทำให้ผมคิดได้ทันทีว่า ผมกับ Omega เนี่ย เปรียบเหมือนคู่ชีวิตกันเลยทีเดียว มาหลอดโดนล็อกแบบนี้บอกเลยว่าโอเมนไม่รอด ลาก่อนนะครับ แน่นอนว่าหลังจากที่ฆ่าโอเมนไป ฝั่งตรงข้ามก็แห่ขึ้นมาเลนบน และแน่นอนครับว่า เวรกรรมมันตามติดจรวด นี่พวกเองสี่คนโกรธอะไรมาปะเนี่ยเองสี่คน แม่พอโดนลุมกระทืบไปทีหนึ่งนี่ก็ทำให้รู้เลยว่า ฝั่งตรงข้ามเขาแรงอาฆาตแค้นจริงๆพอผมเห็นเลือดฮายาเตะโลแบบนี้แน่นอนว่าผมก็จะ ไปเก็บงานสักหน่อยแต่ก็ในระดับผม ปล่อยมันรอดไปเฉยเลยเฮ้ย ทำอะไรของเองเนี่ย หลังจากที่ผมไม่สามารถเก็บฮายาเตะไปได้เพราะอะไรกลับมาเดินเลนกลางต่อแต่แล้ว carry ผมก็โดนเวเลสเปิดใส่แล้วจะรออะไรล่ะครับผมก็ต้องเปิดสู้กับไปสิครับผม รอแป๊บนึงนะเพื่อนเดี๋ยว stun ป้อมให้มาหลอดเดินมาอย่างนี้โดดช็อกงี้ฝากด้วยเด้อ และผมก็กำลังจะกลับบ้าน แต่แล้วฮายาเตะมาอย่างนี้ ต้องช่วยเหลือเพื่อนก่อนเอ้ย ไม่นะเออ เกิดมาก็ต้องรีบเดินมาหา carry และเหมือนว่าเวเลสเขาจะหิว carry ผมเป็นพิเศษ อย่างนี้ก็ไปคุยกันลากมะม่วง และฝั่งตรงข้ามเขาก็ fight กับทีมผมอีก2คน แน่นอนว่ากลับมาแล้วมาเก็บงานต่อ ไม่ให้หนีไปได้หรอกนะคิกเซก ยืนแช่ไว้ตรงนี้เลย <laughs> stun ป้อมก่อน โอ้โห แล้วทำไมคิกซี่มาอะไรขนาดนั้นวะนะ โอ้โห โอเค เลื่อนโลอย่างนี้ แน่นอนว่าผมจะต้องกลับบ้านก่อน เติมเลือดเสร็จก็มาอยู่กับ carry แต่เพิ่งไปเติมเลือดมาแท้ๆก็ fight อีกแล้ว เก็บคิกซี่ไปก่อน1ตัว ต่อไปก็จะเก็บตามไปด้วยของในส่วนของโอเมน โอ้แต่เราต้องบัง โอ้โดนล็อกอย่างนี้ ล้างให้เพื่อนก่อน แต่ดูเหมือนผมจะล้างเร็วไปหน่อย เพื่อนก็เลยโดนโอ้แต่ตอนนี้
โอ้ไม่ไหวเนี่ยเพื่อน
ถ้า fight ของเราดูจะไม่ไหว โอ้แต่เพื่อนเข้าอย่างนี้ เราก็ต้องเข้าไปช่วยตาม 3-5 เก็บไปอย่างสวยๆ และแน่นอนว่า ถ้าตาย 5 อย่างนี้
สวยมาก
ก็สามารถจบบ้านได้เลย
จบได้แล้วนะ
คนไทยไฟเดียว
ได้ปะวะไทยอะไร
<laughs> แต่แล้วคิกซี่ก็กลับมาเกิด
ป้อม พี่
แต่ก็ ไม่สนใจยังไงก็สามารถจบบ้านได้ชิวๆตีบ้านอย่างเดียวสตันป้อม และก็ จบไปเป็นที่เรียบร้อย เอาล่ะ เราไปดูกันนะครับ ว่าใครจะได้ MVP และ MVP ในครั้งนี้ ก็ตกเป็นของ Omega คนนี้นั่นเองแล้วจะรีบกดไปถึงไหนวะเนี่ย เฮ้ย ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับ ROV ในเกมนี้ในคลิปนี้นะครับผม ก็ถ้าใครชอบเนี่ยเหมือนเดิมเลยครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผม คอยติดตามคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ก็จะพยายามลง ให้แบบว่าสม่ำเสมออย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ 1 สัปดาห์ต่อ 1 คลิปนะครับผม แต่ก็เร็วๆนี้ก็อาจจะทำเป็น 2 คลิปต่อสัปดาห์ แล้วก็อาจจะเพิ่มไปเรื่อยๆก็เป็น 3 คลิปต่อสัปดาห์ แต่ก็ขอดูก่อนนะครับ เพราะว่า อีกเดี๋ยวเนี่ยผมก็จะ ไปเรียนในส่วนของมหาลัยแล้วนะครับผม ก็อาจจะแบบว่า ต้องขอดูก่อนตารางจะ ฟิกซ์ยังไงเนี่ย เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีในคลิปถัดๆไปนะครับผม ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม ไส้นาลาเจอกันครับ